พาทุกคนไปชมมะไฟกาหรือมะไฟป่ากันนะคะ ลูกดกสีสวยมาก มะไฟกาหรือมะไฟป่านะคะ เป็นผลไม้ป่าชอบขึ้นอยู่พื้นที่ลาดริมภูเขา ผลสุกนะคะจะมีสีแดงเข้ม รสชาติหวานอมเปรี้ยว ส่วนลูกอ่อนนะคะเขาจะมีสีน้ำตาลอ่อน และจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จนเป็นสีแดงเข้ม มะไฟกาหรือมะไฟป่านะคะ ชอบขึ้นบนภูเขาที่ลาดชัน ชาวบ้านได้นำมาปลูกไว้บริเวณข้างบ้านนะคะ โดยจะใช้เวลาในการปลูกถึง 7 ปีเลยนะคะ กว่าจะออกลูก และจะออกลูกแค่ปีละครั้งนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน สำหรับมะไฟกาหรือมะไฟป่านะคะกำลังใกล้จะสูญพันธุ์ จึงได้มีการนำมาปลูกและอนุรักษ์เอาไว้นะคะ และยังเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ที่ได้พบเจอนะคะ เนื่องจากสีสันของมะไฟกาหรือมะไฟป่าสวยงามมาก ในขณะเดียวกันนะคะก็จะมีผู้คนแวะเวียนมาชมและมาถ่ายภาพกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ พร้อมกับขอชิมและขอซื้อกลับไปอีกด้วยนะคะ โดยจะเห็นว่าออกลูกดกเต็มต้นเลยนะคะ